โอ้ยไม่ตายวะโอ้ยหมอนรถมาโอ้โหถนนกี่ตัวเนี่ย
เฮ้ยรถมีรถมา อ๋อ รถอยู่
โอ้ยฉี่ฉี่
อ้าว น็อกแล้วนี่
น็อกสอง เอ้า <laughs> โอ้ยโดดเกินลืมดูจอขอโทษ
โอ้โหนึกว่าจะไปลงทุ่งซะแล้ว
<laughs>
อุ้ยกระโปด เรามากับกระโปด
ไหนข้าวโพด
กระโปดเจ้ากระโปดเพื่อนนะกระโปดเฮ้ยมีคนลงว่ะ
เรียบร้อย
ว้าย ไม่ถึงดาดฟ้า พายุพายุเข้า
มนุษย์ข้าวโพด จริงเหรอ มอนเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายอะมอน
ผู้หญิงครับ อืม
ผู้หญิงครับ
พอ ลงเต็มเมืองเลย
โอ้ยอันนี้ก็คนนี่นา
มันอยู่นี่นะมันอยู่นี่มันอยู่นี่
บวนทัพ เออ เราเข้าดัดเออเอ้านี่มันอยู่ฟากโน้นนี่หว่า ตั้งกระบวนทัพ มาทุกคนมาเร็วมาเร็วตามมาตามมา
เฮ้ยแวะ ไปคุณสี่อีกอันนึง
เฮ้ยลูกซอง
กระโปดระแบกคนมาส่งกระโปด
ได้ไหม อยากกินข้าวโพดจังเลยอ่ะ
โอ้ย หลังหักแล้วเนี่ย กินยาน้ำได้ป่าวะกินยาน้ำก่อนโอ้ยกินยาน้ำไม่ได้วะ
I got supplies.
ดูดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงคนนี้เลยยิงยิงข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ยมาเอาเอาเอาไปรับเอาไปรับอ่านอ่าน
หันหลังก่อนหันหลังหันหลังอยู่
อ่าน
หันหลังหันหลังอยู่
เอ้ยอ้อ
<laughs> มันเพื่อนกันมันเพื่อนกัน
อะไรวะ
มันเพื่อนกัน
โจ หันหลัง
<laughs> มันยิงทะลุเพื่อนมาเลยอะ
อะไรวะ
เอาใหม่เอาใหม่
แบกไหมแบกไหม
เออเธอไม่มีหัวแล้วไปแบกไหมโอ้โหฉันเสียดายหัวจัง
ไปแบกเลย เอ้ามันตายแล้ว
โอ้ยมันมีแก้วน้ำด้วยเนี่ยหมอนเก็บแก้วน้ำไปดิ
<laughs> โด
ลงมาใหม่อีกแล้ว
อ้าว อืม
น็อก ไอ้ตัวเดิมเลย โอ้โดนไปแล้วหนึ่ง
<laughs>
ชิดเลยวะ
เอ๊ะ เอาเห็นแล้ว
ตายระเบิด ตายแบบไม่ต้องสืบ สืบเสาะเลย โอ้ยไม่ตายว่ะ
ไอตัวเดิมที่ยิงที่ยิง
อ่า
<laughs> นี่เพื่อนมันนั่นแหละ
โอ้ยหมอนรถมาโอ้โหถนน
เฮ้ยรถ
โอ้ยมีรถมา
กี่ตัวเนี่ย
ตัวเดียว
หมอนเธอไปจัดการหน่อยฉันไปชุบก่อน
รถตัวเดียว
เดี๋ยวนะฉันได้ยินเสียงใครวิ่งตามมาเนี่ย
มันได้คิว เฮ้ยระเบิดมันไม่ได้มีตัวเดียวว่ะ
ใช่หรอมันมีคนวิ่งตามฉันมาอยู่เนี่ยใครไม่รู้อะได้ยินเสียงอะ
อันตรายแล้วอีสี่
นอกแล้วบอก เนี่ยได้ยินเสียงคนอยู่
นอกระบบไอ้
เฮ้ยโหเป็นคนใต้ตัวนี้ เป็นคนนครนะ
มีคน
หาไม่เจอว่ะตัวที่เองยิงอ่ะ
เออเนี่ยตัวเนี้ยฉันได้ยิน
บ้านอู่โหอย่างเจ็บเลยบ้านอู่อ่ะเจ็บมาก
ตัวเดิมอีกแล้วมั้งเนี่ย อ๋อฉันไม่มี เอ เค เลยวะ เฮ้ยใครเนี่ย
อยู่แถวไหนไม่รู้อ่ะ
โอ้
ไอตัวนั่นแหละ
เจงมีคุณหกยังไม่
แต่เองว้ายไฟใครเนี่ยแต่เองใครเผาเนี่ย
ไม่มี
โอ้นั่นไงยืนอยู่นะนะหัวโดหัวเดอยู่นะ
อุ้ย โอ้ฉันโดนใครไม่รู้ยิง
น็อกแล้วโดนตึกนั่นแหละ
ตรงนี้มีตรงนี้มี
นี่ตรงตรงนี้น็อกแล้วนะเพื่อนเบอร์สี่ข้างบนดาดฟ้า
ไม่มี damage อ่ะ
เจงมีกี่ตัว บ้านนี้ก็มีเหรอ
แห่ง
ทำไมมันเยอะจังวะ
มีอีกนะฝั่งนะอีสี่ เห็นอีกสองตัวตรงนั้นอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมีคนวิ่งลงมามีคนวิ่งลงมาแถวๆนี้
บอทละมั้ง
บอดบอ
อืมบอดบอดบอ บอดบอ
เมนบอ
รู้สึกวันนี้ใส่
อะบอดมา
เอ้าคนบ้านเดียวกับหมอนเลยนี่หมอนเป็นคนศรีสะเกษนี่สะเกษ
วันนี้อะบอท
โอ้ฉันไม่มีวันเป็นคนศรีสะเกษได้หรอก
หน่อย
อ้อมไปข้างหลัง อ้ายเอาอีกแล้วกู
แปะ
อ้าย
<laughs>
เอ้ยล้มสองนี่มาทันปะเนี่ย
ดาวดอก
เธอคานลงมาเรื่อยๆเลยเธอคานลงมาคานลงมาเดี๋ยววิ่งไม่ทัน
จะทันไหมเนี่ย
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า <laughs> เกือบได้กระโดดร่มใหม่ละ
อืม
ไหน
อยู่ในสุด
เจอเจอ
เอ้าเอ้าเอ้ามีอีกตัวหนึ่งสองตัวสองตัว
เอามีอีกไหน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 
สองตัว โอ้
<laughs> ว่ามีตัวเดียวฉันไปยิงบ้านนู้นเอ้ยใส่หัวใส่หัว
โอ้
ตายหมดยังบ้านนู้น
อื้อหือ
หมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้วล่ะก่อน
เขาเปิดใหม่วะ
เขาเปิดว่าไง รับฉันที
เฮ้ย bro why you sleep เอ้ย why you sleep here
<laughs> สลิปสลิป สลิปเงินน่ะนะ เอ๊ะ เอเค
why you
ป่ะวะ ไม่ใช่
Marked a location.
หมุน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 แหละ พูดภาษาอะไรไม่รู้
ชาวเวียดนาม
บ่าทงอินโด
ปิด
โอ้นึกว่าจะตาย รอดเฉยเลย เอานี่ใครอีกเนี่ย อุ้ยหมวกสามหมอน ไม่เอี่ยมเลย
ตรงนี้มีกอดติดเลย
โอ้กอดสามด้วยไม่เอี่ยมเลย
Watch out!
แพ็กกิ้งเหรอ ไปไปยิง flare ไปยิงเรียกคน เดี๋ยวไปดูดาเซียตรงนี้ก่อนนะ โอ้โหคนเหลือสามสิบเอ็ดเลยเว้ยรอบนี้ เหลือเยอะจัด เดี๋ยวนะ มันมีทางออกกี่ทางเนี่ย รถออกได้ไหมเนี่ย ออกได้อยู่ โอ้ย อ่ะ ลงตรงนี้แหละ เอาบักกี้จอดอยู่นี่หมอน
อืม
เฮ้ยมีคนอยู่ในท่อ
ไอไอรถไอรถสไน
ระวังในท่อออกมายิงนะ
นี่ป่ะเนี่ยคนขับแท็กซี่
อะไรดำๆข้างล่าง มีคนอยู่ในท่อนะ ระวังในท่อนะ เดี๋ยวมันกระโดดต่อยมายิง
ฉันไปดักท่อฝั่งโน้น
รถกำลังตรงมาทางนี้เลยวะ เฮ้ยดีฟไปที
ไปรถมาทางฉันอีสี
ได้เลย ฉัน cover ให้เธออยู่
ออกกลับ กลับไปลงไปข้างล่าง
หลายตัวอยู่นั่นน่ะ
เอ้ยวนมัน วน
Watch out!
ลาดไม่ได้
ดูท่อด้วยนะเผื่อมันขึ้นมา
<coughs> อุ้ยระเบิดใครอ่ะ
ไม่รู้
ไม่อยากได้กระสุนอ่ะ
จอดรถไกลเกิน
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
อืม
ก็รถมาทางเราเลยที่มันยิงกันน่ะ
ทางเธอเลย
Watch out!
เรียกมาแล้ว
สะโอเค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 
มาเร็วหยองมันเลยหยองมันเลยเธอ
หมอนฉีก
ฉีกฉีกน็อกสองฉีกไม่ขาดโอ้ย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 
น็อกแล้วนี่ เอามันมีอีก
ข้างหลังข้างหลังต้นไม้
เอาหมดหมดเลยตายเลย
All supplies.
โอ้ไวเกินขับบักกี้ไปแล้ว
ไม่ต้อง มันต้องเฟี้ยวอย่างเงี้ย
อ๋อเองเขายิงกันตุ่มตามตุ่มตามเองแอบมาเก็บ airdrop เอ้า
มีคนอยู่ข้างหลังโอ้ยบาเลตด้วยหลังไป
เออก็ฉันบอกอยู่ว่า Barrett Barrett นะ
เราไว้เพื่อนจะถึงแล้วจะถึงแล้วแข็งแข็ง
ช่วยเพื่อนก่อน ชุบอยู่
ลงท่อปะเนี่ย
ฉันเอาตัวซ้ายเองซ้ายตาย
โอ้เธอยิงซ้ำอย่างนั้นเหรอ
บ้าตามบ้าอะไรตัวซ้ายอะ
เอ้าไม่ใช่ตี้นี้เหรอบาเลต
มันมีปะล่ะ
ไม่ไม่รู้ไม่ได้เปิดเลยมีเอดับแล้วอ่ะ
ตกใจ
เห็นช่อง Workpoint จัดรายการแข่งสตรีมเมอร์อยู่เหรอมีรายการแข่ง
นี่ไงยิง
ประมาณนั้นแหละ
ตามมาเพื่อน
แต่ไม่เห็นตัว
มันอยู่ทางมักซ์เอ้าโอ้มาดิวัดสุดมาดิอ๋อฉัน
เพื่อ
ใช่ใช่
อุตส่าห์วัดสุด
อ๋อ
มันยิงทีเดียวเสื้อกอดสามแตกเลยเหรอเกิน
เอ้ยเอ้ยอ๋อมีงูอยู่ในรองเท้าบูทฉันได้นะฉันรอดฉันอยู่ในหลุม
เงี้ยวเธออยู่ในหลุม
ฉันอยู่ในท่อ
แล้วมันอยู่ไหนมันอยู่หลังกล่อง airdrop โอ้ยนี่ก็
มันอยู่ มันอยู่มั้งน่ะวิ่งแล้วใช่ใช่วิ่งยิงฟรียิงฟรียิงฟรีเออ
นั่นไงนั่นไง
ไอ้บ้า
ใครมัน ใครมันเอาปืนอันนี้ยิงฉันมาวะ เฮ้ย
เย้
เฮ้ย
มะขามเย้
ไก่แบบต่อเนื่องสองเกม
มะขามว่ะ